สุดยอดครับ มาบ้านเจมส์ครับบ้าน พี่หนูครับชินโจ
มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
เทสเรือ นี่ โอ้บรรยากาศ สุดจัดสุดจัด ข้างหน้ามีสนาม
ล้านเก้าได้สภาพนี้เลยครับ
ล้านเก้าแสนเหรอ
ครับ
ดู
หนึ่งล้านเก้าแสนบาท
พี่
ครับ
ล้านเก้าลำนั้นอะ
ล้านเก้าได้เสียงนี้เลย
คันนี้นะ ที่กำลังเทสอยู่
ใช่
อันนี้โอ้โหสุดยอดเลย อุปกรณ์แต่งรถเฉพาะนี่ชุดห้องแต่งตัวอย่างเดียว
ห้องเก็บถ้วย
ไม่มีอะไร ไม่มีถนนสายไหนที่เราจะ ไปสู่ฝัน
นึกว่าเขาขี่เรือยืน
ไม่สำเร็จนอกจากอะไรนะ นอกจากอะไร ใจที่เข้มแข็ง โอ้อันนี้คำคมที่ผมนี่เลย คิดทุกคำที่พูดอย่าพูดทุกคำที่คิด ชินโจชอบชอบพูดทุกคำที่คิด โอ้สุดยอด อันนี้รู้สึกจะเป็นของ ใครนะโอ้เนี่ย
นี่แหละของพี่หนูเล็กสมัยเขาขี่
อ๋อที่เป็น
เลดี้
โอ้ บรรยากาศพี่บด บ้านเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียก
อาณาจักรอันนี้
เป็นหัวสะพานนี่ครับ
น้ำนี่ฟิตน่าดูเลยนะ
โอ้บ้านอยู่ใน ทางขึ้นลงฝึกเรือ แต่เดี๋ยวนี่อำเภออะไรครับ
อันนี้อำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับ
บางน้ำเปรี้ยว
ใช่
ตำบลอะไรครับ
ตำบลไม่แน่ใจน่าจะเป็นพงอากาศหรือเปล่า
อืม
จำไม่ผิดนะ
พี่บด
ครับ
ชอบไหมแบบนี้
ชอบครับ บรรยากาศเหมือนว่าแบบ
เรือเรือเท่าไหร่
รีสอร์ทนะรีสอร์ท
เรือราคาเท่าไหร่นะล้าน
ล้านเก้า
ล้านเก้าแสนหรือล้านเก้าพัน
ล้านเก้าแสน
ล้านเก้าแสน
นี่เข้าไปนู่นเลยหัวพางเนี่ยครับ
อ๋อ
จะได้ถ่ายสวยๆหน่อยครับ
ครับ
หัวพางเนี่ยครับ เดินเดินไม่ได้ครับเนี่ยครับ
โอ้แค่นี้ แค่นี้ก็สวยแล้วครับ
ออกไม่ได้เลยดูไกลๆเลย
แค่ดูนี่ดูดูห้องไปดูห้องรับแขกนี่
คมชัดมากครับ
นี่โอ้
พี่เดินไปริมนู้นดีกว่าริมเล่นสระดีกว่าไป
นี่
ห้องออก
ไป
ริมสระ
กำลังกาย
สวยมากครับ คิด ดูครับ
ได้เลยครับ
คงไม่ต้องไปนั่งที่ไหนแล้วเนาะ
มันมาอยู่
ไปนั่งข้างนอกอะไรก็
แม่งครบเลย
นั่งทานข้าวตรงนี้โอ้นี่นี่ นี่นี่อันนี้เขาสมัยก่อนเขาเรียกเปิด
ไททานิก
ไททานิกใช่
ไททานิก
นี่ อ๋อครับอ๋อนี่เรือไททานิก โอ้ไอไอเดียไอเดียพี่ครับเรือครับ
แซวเขาไง ชายา
พี่ชยา
แซวเขาไงเขาก็ทำเอาประตูอะไรมาใส่อย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้
บอกก็ต่อหูเรือไปเลยนะ
สวยมาก สวยมากมะพร้าวเขาเรียกพันธุ์อะไรมันเตี้ยจังครับ
อันอันนู้นของเขา
อ๋อ
ก็แต่ก็ว่าเขาจะซื้อ
อ๋อครับ สามห้าหนึ่งนี่ใครขับครับ คันนี้
สามห้าหนึ่งของน้องเล็กสามห้าของน้องเจมส์
ฮ่า นี่ห้องรับแขกท่านผู้ชม นี่ สวยมาก
เกี่ยวเกี่ยวกับที่เขาไปเอายางออกแล้วน้ำมันปัดเขา
โอ้ น้ำ บริษัทอยู่ด้านหน้า ครับสนามครับอยู่ข้างนอก
ออกหมดแล้ว
ราคาล้านเก้าครับเกือบสองล้าน
ไม่มีอะไรหล่น แต่แฮนด์ไม่ได้ตั้งเลยแฮนด์อยู่อย่างนี้ มันต้องมองไปก่อนนะพี่